ไปดูสถานการณ์ภัยแล้งกันหน่อยตอนนี้บางพื้นที่ต้องติดตามกันนะคะ ซึ่งทางสำนักงานชลประทานที่ 10 ไปลงพื้นที่ค่ะ ติดตามสถานการณ์วิกฤตภัยแล้งในแม่น้ำบางขาม หลังจากที่ช่วงนี้เกิดฝนทิ้งช่วง แล้วก็แหล่งน้ำตอนนี้เริ่มแห้งขอดแล้วด้วยค่ะ โดยที่สำนักงานชลประทานที่ 10 ไปลงพื้นที่กันค่ะ ติดตามสถานการณ์น้ำบริเวณพื้นที่ตอนบนของแม่น้ำบางขาม บริเวณสะพานท่าเรือหมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 3 ตำบลมหาสอนอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ที่ตอนนี้ระดับน้ำเริ่มแห้งขอดแล้ว บางจุดนะคะ น้ำเนี่ยแห้งจนคลองมันขาดเลยค่ะ น้ำไม่สามารถไหลผ่านมาเชื่อมต่อกันได้สร้างความเสียหายให้กับระบบนิเวศสองฝั่งคลองพอสมควรเลย รวมถึงแหล่งท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชนแพริมน้ำ แล้วตอนนี้ก็เริ่มส่งผลกระทบต่อระบบประปาหมู่บ้านแล้วด้วยนะคะ ที่ประชาชนและเกษตรกรกว่า 5,000 ครัวเรือนต้องอาศัยประปาหมู่บ้าน ตอนนี้ก็เริ่มจะได้รับความเดือดร้อนแล้วด้วยค่ะ โดยทั้งนี้กรมชลประทานนั้นได้มีการมอบหมายให้ทางสำนักงานชลประทานที่ 10ติดตั้งเครื่องสูบน้ำที่ประตูน้ำมโนรม เพื่อที่จะสูบน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่คลองชัยนาทป่าสักวัน ก็คือวันหนึ่งเนี่ยก็จะสูบน้ำเข้ามาประมาณ 1,500,000 ลูกบาศก์เมตรนะคะ พร้อมทั้งยังมีการจัดรอบเวรการใช้น้ำจากคลองชัยนาทป่าสักให้มีปริมาณน้ำเพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภค รักษาระบบนิเวศ และช่วยเหลือชาวนาปีที่มีการปลูกข้าวไปแล้วด้วยค่ะ และทีนี้นะคะ เมื่อสถานการณ์น้ำในคลองชัยนาทป่าสักดีขึ้น จากนี้ก็จะมีการรับน้ำเติมลงสู่แม่น้ำบางขามอีกต่อหนึ่งค่ะ โดยในระยะยาวนี้นะคะ ทางสำนักงานชลประทานที่ 10 ก็ได้มีการสำรวจออกแบบ พร้อมทั้งกับประมาณราคาในการขุดลอกแม่น้ำบางขามช่วงต้น ระยะทางประมาณ 14 กิโลเมตรเรียบร้อยแล้วค่ะ และถ้าหากว่าได้รับการจัดสรรงบประมาณก็จะเร่งดำเนินการแก้ไขนะคะ ปัญหานี้อย่างเร่งด่วนค่ะ